เราอ่ะต่างก็มีความเก่งที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเราเอามันมาต่อยอดสร้างเงินได้อ่ะมันจะดีมากเลยนะ เพราะเราจะได้ทำงานที่เรารัก แล้วก็ได้เงินด้วย
จากกราฟิกดีไซน์ที่ชอบงานออกแบบไม่ชอบวุ่นวายกับคน กลายมาเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ได้ใช้ความสามารถมาต่อยอดธุรกิจในโลกยุคดิจิตอลค่ะ วันนี้เราได้พบกับจากกราฟิกสู่ตลาดออนไลน์ขายประกันนะคะ คุณบุญญิศายมสาร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่ากบชอบงานกราฟิกมาโดยตลอด
ค่ะ
นะคะ ทำอะไรมาก่อนหน้านี้บ้างคะ
ก็ก่อนหน้านี้เป็นฟรีแลนซ์กราฟิกรับออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ทั่วไปค่ะ รับถ่ายรูปทำ presentation ค่ะ
ด้วยด้วยพื้นฐานงานกราฟิกเนี่ยมันก็เลยทำให้เราได้เป็นแอดมินดูแลเพจให้ลูกค้ามากมายเลยอืม
ใช่ใช่ค่ะ ก็ดูแลอยู่ทั้งหมด สิบสอง เพจ
แล้วทำไมจากแอดมินดูแลเพจให้คนอื่นกลายมาทำเพจออนไลน์ขายประกันของตัวเอง
ก็เพราะจากการที่เราเป็นแอดมินนี่แหละเราเห็นเขาขายดิบขายดีค่ะแต่เราอะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเงินของเขาไงเราได้แต่เฉพาะค่าดูแลเพจแล้วก็เลยความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นน่ะเราลองมาเปิดเพจขายของของตัวเองไหมสักหนึ่งเพจเราก็เลยนึกถึงขวัญนี่แหละ
อ๋อ อืม
ขวัญหน้าขวัญลอยขึ้นมาเลยว่าเอ้ยขวัญเคยชวนกบขายประกันเมื่อนานมากแล้วแล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าเราไม่สนใจ
อืม
ไม่สนใจเพราะเราคิดว่าเราขายไม่ได้หรอกประกันขายยากไม่รู้จะไปขายใครอะไร
เออไม่มีตลาดค่ะ
ใช่ไม่มีตลาดแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเออถ้าเราเอาความรู้ของเราตรงนี้ไปทำเพจของตัวเองน่าจะดี
พอเราเริ่มทำตลาดออนไลน์ขายประกันน่ะมันดียังไงบ้างคะ
ออนไลน์เนี่ยไม่เคยหลับค่ะ ออนไลน์เนี่ยทำงานให้เรา ยี่สิบสี่ชั่วโมง
อื ม
แล้วก็ไปเข้าถึงผู้คนได้ในวงกว้าง
อืม
เอาง่ายๆว่าตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของผลงานในของตัวเองนะคะมาจากเพจ
อื
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ม
ทีมงานมาจากเพจ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีเจอลูกค้าแบบ สะพ้ายสะพ้ายจากเพจยังไงบ้าง้คะ
โอ คือลูกค้าเนี่ยจากเพจเนี่ยต้องบอกว่าดีงามมากค่ะเพราะว่าเราเนี่ยคือเพจเนี่ยเป็นอะไรที่เราสามารถเลือกลูกค้าเองได้
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะเจอแต่ลูกค้าที่ตรงตามสิ่งที่เราอยากจะขาย
แสดงว่าตอนนี้ทุกคนสามารถทำตลาดออนไลน์ขายประกันได้หมดเลยถ้าทำตลาดโซเชียลเป็น
ถูกต้อง และจะไปได้ดีมากด้วยค่ะ
อืม โอ้ยอดเยี่ยมเลยอยากจะให้คำแนะนำคนที่จะเริ่มต้นทำตลาดออนไลน์ขายประกันกบจะให้คำแนะนำว่ายังไง
ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีความรู้เลยเนี่ย คุณต้องหาความรู้โดยด่วนเลย
อืม
เพราะว่าตอนนี้ออนไลน์มาแรงมากถ้าคุณคุณขาดความรู้ตรงนี้คุณเอาเลยนะ
ต้องรู้เรื่องอะไรบ้างสำหรับคนใหม่ที่ยังไม่มีพื้นเลย
ก็ต้องรู้เรื่องของการทำเพจการ create content ให้น่าสนใจค่ะคุณก็ต้องเข้ามาเรียนรู้มาศึกษาในเรื่องของธุรกิจประกันค่ะว่าประกันดียังไงสินค้ามีอะไรบ้าง
อืม
แล้วสินค้า ตัวไหนเหมาะกับลูกค้ากลุ่มไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เราจะไปทำกลุ่มเป้าหมายได้ถูก
อืม แล้ว Key Success ที่เป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้การทำตลาดออนไลน์ประสบความสำเร็จคืออะไร
เราต้องหาความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมอยู่เสมอค่ะเพื่อเอามาพัฒนาแล้วก็มาทำเพจของเราให้น่าสนใจ
อืม
ให้มีความน่าเชื่อถือค่ะ
ก็จะมีลูกเพจก็จะได้ประโยชน์จากการติดตามเราถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นโค้ชผู้ให้ความรู้และช่วยเหลือน้องๆ
ใช่ถูกต้องค่ะเพราะทีมงานของเราเนี่ยสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะการสร้างเพจการทำคอนเทนต์การตอบแชทลูกค้า
โจทย์ที่สำคัญข้อหนึ่งคือการยิงแอดโฆษณา อันนี้ก็บอกเห็นบอกว่าก็ไม่ง่ายเหมือนกัน
ง่ายๆค่ะแต่ว่ามีสอนหมดทุกอย่าง
อืม
คือเราคือเบื้องต้นเลยเนี่ยคือการทำเพจที่ดีอะค่ะเราต้องพัฒนาคู่คู่ไปกับทักษะของงานขายด้วยคือหนึ่งเราต้องมีความรู้เรื่องของงานขายแหละอันนี้สำคัญคือเพจอะบางคนทำเป็นอยู่แล้วบางบางคนที่มีความรู้มีทักษะในเรื่องของการทำเพจอยู่แล้วน่ะคุณจะไปได้ไปได้ไกลและง่ายกว่าคนที่ไม่มีความรู้เรื่องเพจเลยคุณแค่มาศึกษาเองมาศึกษาหาหาความรู้มีทักษะการขายที่จะใช้ในการคุยกับลูกค้าทางทางแชทอ่ะ
อืม อืม เออ อืม อืม มีสอนให้ทั้งหมดเลยจากประสบการณ์ตรง
มีสอนให้ทั้งหมด
จากคนที่ประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์ถูกไหมคะ
ตรงค่ะ
เอาละค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายละนะคะ วันนี้กบอยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่ชมคลิปนี้อยู่ตอนนี้
โลกในยุคปัจจุบันนี้นะคะคือทุกคนเนี่ย หาข้อมูลข่าวสารทางอินเทอร์เน็ตแทนที่จะขับรถออกไปตระเวนหาคนสั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันมากกว่าที่จะไปยืนต่อคิว
อืม
ซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวเองปรับวิธีการทำงานของตัวเอง ให้เปลี่ยนไปตามโลกค่ะ
อืม
ตอนนี้กระแสออนไลน์มาแรง ถ้าเราไม่จับกระแสเนี้ยบอกเลยพลาดมากค่ะ